มาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดที่ สิบเก้า ของฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด กันนะครับ โดยลงเตะในคืนวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมทั้งอัปเดตอันดับตารางคะแนน และอันดับดาวซัลโวล่าสุด เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ณ ทรรศบอล ทีวี สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่ลงเตะในคืนวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มกราคม มีลงเตะด้วยกันทั้งหมด สาม คู่นะครับ เราไปไล่เรียงผลการแข่งขันกันตั้งแต่คู่แรกกันเลยครับ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ หนึ่งประตูต่อสาม และคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ซึ่งเป็นศึกแดงเดือด ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่ปรับตลอดกาลไปแบบไร้สกอร์ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ และคู่สุดท้ายแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซไปถึง สี่ประตูต่อศูนย์ จากผลการแข่งขันทั้งหมดนะครับ เราไปต่อกันที่อันดับตารางคะแนนกันต่อเลยครับ อันดับตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังครองจ่าฝูงแข่ง สิบแปด นัด มี สามสิบเจ็ด คะแนน และจากชัยชนะนัดนี้ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมร่วมเมืองก็ทำให้ขึ้นมาเป็นรองจ่าฝูงแข่ง สิบเจ็ด นัด มี สามสิบห้า คะแนน เท่ากับอันดับที่สาม อย่างเลสเตอร์ซิตี้ที่แข่งไปแล้ว สิบแปด นัด ส่วนลิเวอร์พูลก็หล่นมาอยู่ที่สี่ ของตารางคะแนน มี สามสิบสี่ คะแนน อันดับที่ห้า ท็อตแนมฮอตสเปอร์ แข่งไปแล้ว สิบแปด นัด มี สามสิบสาม คะแนน อันดับที่หก เอเวอร์ตัน แข่ง สิบเจ็ด นัด มี สามสิบสอง คะแนน ส่วนทีมที่มี ยี่สิบเก้า คะแนน ไล่ไปตั้งแต่อันดับที่เจ็ด เชลซี อันดับที่แปด เซาท์แฮมป์ตัน และอันดับที่เก้า เวสต์แฮมยูไนเต็ด แข่ง สิบแปด นัดเท่ากัน ส่วนอันดับที่สิบ แอสตันวิลล่า แข่งอยู่เพียงแค่ สิบห้า นัด มี ยี่สิบหก คะแนน เรามาต่อกันที่ครึ่งล่างของตารางคะแนนนะครับ อันดับที่ สิบเอ็ด อาร์เซนอล แข่ง สิบแปด นัด มี ยี่สิบสี่ คะแนน อันดับที่ สิบสอง ลีดส์ยูไนเต็ด อันดับที่ สิบสาม คริสตัลพาเลซ มี ยี่สิบสาม คะแนนเท่ากัน แต่คริสตัลพาเลซแข่งไปแล้ว สิบเก้า นัด อันดับที่ สิบสี่ วูฟแฮมป์ตัน แข่ง สิบเก้า นัด มี ยี่สิบสอง คะแนน อันดับที่ สิบห้า นิวคาสเซิลยูไนเต็ด แข่ง สิบเจ็ด นัด มี สิบเก้า คะแนน อันดับที่ สิบหก ไบรตัน แข่ง สิบเก้า นัด มี สิบเจ็ด คะแนน อันดับที่ สิบเจ็ด เบอร์ลี่ แข่ง สิบเจ็ด นัด มี สิบหก คะแนน มาดูพื้นที่โซนตกชั้นกันนะครับ อันดับที่ สิบแปด ฟูแล่ม แข่ง สิบเจ็ด นัด มี สิบสอง คะแนน อันดับที่ สิบเก้า เวสต์บรอมวิชอัลเบียน แข่ง สิบแปด นัด มี สิบเอ็ด คะแนน และอันดับสุดท้าย เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด แข่งไปแล้ว สิบเก้า นัด มีอยู่ ห้า คะแนน ปิดท้ายที่อันดับดาวซัลโวพรีเมียร์ลีก อันดับที่หนึ่งยังคงเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์จากลิเวอร์พูลยิงไปที่ สิบสาม ประตู ส่วนอันดับที่สองร่วมมีสองคน ซองฮึงมิน และแฮร์รี่เคนจากสเปอร์ทั้งคู่ยิงไปแล้ว สิบสอง ประตูเท่ากัน ส่วนอันดับที่สี่ร่วมมีสามคนนะครับ โดมินิก เคเวิร์ตลูอิน จากเอเวอร์ตัน เจมี่วาร์ดี้ จากเลสเตอร์ซิตี้ และบรูโน่ เฟอร์นันเดส จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยิงไปคนละ สิบเอ็ด ประตู และทั้งหมดนี้ก็เป็นผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่ลงเตะในคืนวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมานะครับ และฝากเพื่อนๆไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของทีมไหน สามารถให้กำลังใจทีมรักของเราได้ ด้วยการเขียนเชียร์ที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับ แล้วเราจะไปพูดคุยกันต่อในคอมเมนต์ด้านล่าง ส่วนโปรแกรมถัดไปของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกจะลงเตะกันอย่างต่อเนื่องในวันจันทร์ที่ สิบแปด มกราคมนี้ ซึ่งเป็นนัด Monday Night นะครับ เราก็จะติดตามผลการแข่งขัน แล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามได้ที่ช่องของเราเช่นเคยนะครับ
สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ